สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Intception นะครับ ก็เดี๋ยวในตอนนี้เราจะมาทำไกด์ การสู้กับบอสตัวสุดท้ายของตัว patch 1.5 กันนะครับ ก็จะเป็นตัว ด่านนี้ อันนี้เลือกระดับยากสุดนะ ก็ระดับไหนก็ยากเท่ากันแหละ เอ้ยหมายถึง mechanic การต่อสู้ก็เท่ากันแหละ ทีนี้ตัวบอสที่เราจะเจอเนี่ยจะเป็นสัตว์ประหลาด ชื่อ Tongue of Deception นะครับหรือก็คือลิ้นแห่งการหลอกลวงนั่นเอง Mechanic หลักของบอสเนี่ยจะไม่ได้มีอะไรมากนะครับ คือตัวบอสเนี่ยมันจะมี stack เดี๋ยวตอนเข้าไปสู้เดี๋ยวจะชี้ให้ดูนะครับว่าคืออันไหนนะครับ จะมีบอสมันจะมี buff อยู่ 50 stack ซึ่งตอนที่ตัวบอสมันมี buff อันเนี้ยมันจะได้รับความเสียหายลดลง 70% แล้วมันบอกว่าถ้า stack มันหายไปหมดแล้วเนี่ย มันจะมีเข้าสู่สถานะ expose 2 turn นะครับ แล้วก็ถ้าจบสถานะ expose มันก็จะกลับไปวนไอ้เรื่องข้างบนใหม่นะครับ ก็คือกลับมา ลดความเสียหาย 70% เหมือนเดิม ทีนี้ หลักๆก็จะไม่ได้มีอะไรครับ mechanic หลักของตัวนี้ไอการลดไอตัว buff 50 stack ของมันเนี่ย มันจะอยู่ที่ส่วนนี้ มันบอกว่าถ้าเราโจมตี ชิ้นส่วนอื่นๆเนี่ย มันบอกว่าชิ้นส่วนของตัว Tongue of Deception เนี่ย ในส่วนอื่นๆจนตาย ไอชิ้นส่วนนั้นอ่ะ มันจะฟื้นเลือดกลับมา 66% ทีเนี้ยถ้ามันไม่ได้อยู่ในสถานะ Obfuscation เนี่ย มันบอกว่ามันจะได้รับ Obfuscation ออกเสียงถูกป่าไม่รู้นะ แต่ประมาณนี้แหละ แล้วก็จะทำให้ตัวบอส Tongue of Deception เนี่ย คือตัวหลักนะ ร่างหลักของมันอ่ะ จะได้รับ burn หรือเผาไหม้ 20 stack แล้วก็สถานะ Obfuscation เนี่ย มันจะอยู่ทั้งหมด 3 turn ซึ่งสถานะนี้ก็ไม่ต้องสนใจอะไรมันก็ได้ เอาเป็นว่าไอชิ้นส่วนที่มีสถานะเนี้ย มันจะถึกขึ้นนะครับ แล้วก็ mechanic หลักก็คือเราจะต้องแปะ burn ให้กับตัวบอส โดยการทำลายชิ้นส่วน อื่นๆที่ไม่ใช่ตัวบอสนะครับ ซึ่งมันจะเขียนอยู่ตรงนี้ มันบอกว่าในตอนเริ่ม turn ทุกครั้ง เอ้ย ทุกตอนจบ turn ทุกๆ stack ของเผาไหม้ ที่อยู่ไม่ว่าจะชิ้นส่วนไหนก็ตามนะ จะทำให้ตัว buff ของบอสหลักเนี่ยมันลดลง ตามจำนวนเผาไหม้ที่มีนะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองให้ดูเดี๋ยวผมใช้ทีมแบบนี้แล้วกัน ตัวบอสก็หน้าตาแบบนี้ ทีนี้เดี๋ยวจะให้ดูในส่วนของตัว buff ก่อน buff ของบอสจะมีอันนี้ที่เป็นสีเหลืองเนี่ยที่มีเขียนเลข50เนี่ย มันบอกว่ามี50 stack มันบอกว่าจะลดความเสียหาย 70% นะแต่มันไม่ได้บอกว่าจะลดมันยังไงนะแต่ซึ่งอย่างที่ผมบอกก็คือเราจะฆ่าชิ้นส่วนอื่นๆที่ไม่ใช่ตัวบอสเนี่ยเดี๋ยวลอง
無声の時。
กดไปก่อนนะครับ
弁論の
กดไป
うん。
ทีนี้ตายไปชิ้นส่วนหนึ่งละ
なかなかだな。抵抗たれ。
ทีนี้เราสังเกตว่าบอสมันมี stack burn อยู่20เหลือ10ละ ซึ่งพออย่างที่บอกพอ stack burn เมื่อกี้มันมี20ใช่ไหมตอนจบ turn มันจะไปหักลบกับตัว buff สีเหลืองนี้ ก็เมื่อกี้มัน20มันก็จะเหลือ30แต่ไอตัว Mechanic Burn เนี่ยพอมันจบ turn มันก็จะหักครึ่งของมันไปด้วยนะตานี้มันก็เลยเหลือแค่10ทีเนี้ยสิ่งที่เราต้องทำคือเราก็ต้องทำให้ตัวบอสมีเผาไหม้ตอนจบ turn เนี้ยเป็น30ซึ่งก็หลักการมันก็ไม่ได้มีอะไรนะครับก็แค่ฆ่าชิ้นส่วนที่เหลือเราสังเกตดูชิ้นส่วนที่เราฆ่าไปเมื่อกี้สีมันจะเปลี่ยนเป็นสีเทาๆเนี่ย ส่วนไอชิ้นนี้ยังเป็นปกติอยู่นะครับเพราะงั้นเราจะฆ่าชิ้นนี้
無声の時。
พอเราฆ่าชิ้นเนี้ยตัวบอสมันก็จะมี burn 30 stack ครับเพราะว่าพอมันตายมันจะ
わざとよ。
อย่ามี30 stack ละ พอบอสมี30 stack พอจบ turn เนี้ยบอสมันก็จะนี่ บอสมันก็จะล้มนะครับอันนี้คือสถานะล้ม ก็คือสถานะexpose บอสจะได้รับความเสียหายแรงขึ้น 50% ด้วยนะ ซึ่งในตอนนี้แหละที่เราจะเริ่มซัดบอสแบบ จริงจัง อันนี้ผมก็ กดไปก่อนเลยนะครับ นี่
弁論の時。
กดใช้อันนี้กดใช้อันนี้อันนี้นะครับ
かがり火が上がるまで。
許して。
หลักการตีบอสตัวนี้ก็จะมีแค่ประมาณนี้แหละครับคือตีตัวข้างๆให้ บอสมันล้ม
うちの矢がキラキラ。
แล้วก็จะมี ulti ต่อนะครับ
弁論の時。
อันนี้รู้สึกจะลบ mental ด้วยลบ mental ด้วย กดอันนี้ก็ได้
ないシーンになるわね。
กดอันนี้กดอันนี้
真理を求め、
よくわかっ
初見のうちに収穫あり。
た。おやすみなさい。良い夢。
น่าจะตายใน turn นี้แหละ
あまりに偏っている。早急に修正しないと。
ติดคีด้วย ตายพอดีนะครับ
私
ก็จะประมาณนี้วิธีการเล่น
あの人たちみたいに
ก็ถ้าเมื่อกี้เราฆ่าบอสไม่ตายพอ
忘れっぽかったらよかった。
turn ถัดไปบอสมันก็จะลุกขึ้นมานะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็มีแค่ฆ่าชิ้นส่วนข้างๆ ให้ตายทั้ง2ชิ้น แล้วก็กลับมาเหมือนเดิมครับบอสก็จะล้มแล้วเราก็ตีบอส ก็หลักการก็จะมีแค่นี้เองครับบอสตัวนี้ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับการ ทำกิจกรรม 1.5 นะครับ ขอบคุณครับ